วันที่กูตัดสินใจไปบวชเมื่อสองปีที่แล้ว กูตัดสินใจเดินทางไปวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี เพราะกูเนี่ย ปฏิบัติตามธรรมแล้วกูรู้สึกว่ากูต้องบวชแล้ว จนในที่สุดกูไปบวชตัดสินใจบวชเจ็ดวันในตลอดเจ็ดวันกูภาวนาไม่ได้นอนเลย เพราะกูมีความกังวลเรื่องอะไรกูมีความกังวลเรื่องหนี้สินที่ตัวเองเป็นอยู่ ก็คือล้มละลายกูมีความกังวลเรื่องนี้ วันที่เจ็ดวันที่หกคืนวันที่หกกูเลยตัดสินใจไปบอกกับครูจารย์โต้งซึ่งครูจารย์โต้งเป็นคนดูแลกูตอนที่ไปเป็นพระขาว กูเนี่ยเป็นพระขาวคนเดียวในวัดเพราะเป็นช่วงเข้าพรรษา สองปีที่แล้ว กูก็เลยตัดสินใจตอนกลางคืนเดินไปบอกครูจารย์โต้ง กูพูดกับครูไปไปไปถามครูจารย์โต้งที่วัดได้เลยว่ากูพูดเรื่องนี้จริงหรือเปล่า ครูจารย์ครับ ครูจารย์โต้งเนี่ยกำลังจะสอนขานหน้ากับกูนะสอนท่อง กูก็เลยบอกกับครูจารย์ครับครูจารย์ครับผมมีเรื่องจะบอกผมคงบวชไม่ได้แล้วท่านก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนท่านจะพูดคำก่อนกูจะพูดคำนี้ท่านพูดว่าไงไหมเบียร์ท่านพูดกับกูก่อนเลยนะ เบียร์อย่าสึกนะหมายถึงสึกนาคนะ อย่าสึกนะอายเขานะสึกกลางพรรษาสึกตอนระหว่างบวชนาคยังไม่ได้บวชพระมันอายชาวบ้านเขา พูดกับกูก่อนคำนี้เลย กูก็เลยพูดว่าครูจารย์ครับ ตอนนั้นจะเป็นครูบาอยู่ยังไม่เป็นครูจารย์ครูบาครับผมว่าณตอนณตอนนั้นผมคิดว่าผมคงต้องสึกแล้วล่ะครับท่านก็บอกอ้าวทำไมล่ะเพิ่งพูดเมื่อกี้เนี้ยท่านก็ถามว่าอ้าวทำไมล่ะ กูก็เลยพูดว่าครูครูบาครับ ผมเป็นหนี้ ท่านก็ถามว่าเป็นหนี้อะไรกูก็บอกว่าผมมีคดีในการที่โดนยึดบ้านจากธนาคาร ท่านก็ถามว่าเออมันเท่าไหร่อาจารย์ก็ตอบยอดไปว่าเท่าไหร่ แล้วท่านก็บอกว่าแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงมันบวชได้นะครูบาครูจาครูบาครูบาท่านก็พูดว่ามันบวชได้นะ เออมันสามารถบวชได้มันคดีมันสิ้นสุดแล้วใช่ไหมบอกคดีมันสิ้นสุดแล้วครับ บวชได้นะไม่ได้เป็นอะไรเลยมันไม่ใช่คดีอาญามันไม่ใช่คดี ประวัติอาชญากรรมเพราะตรวจประวัติเนี่ยมันไม่เจอประวัติอาชญากรรม มันเป็นคดีแพ่ง สามารถบวชได้ตามธรรมวินัย กูก็มานั่งตะขิดตะขวงใจท่านก็บอกว่าได้บอกว่าอาจารย์ก็บอกว่าแต่มหาเถรสมาคมเขาประกาศแล้วครับว่าคนที่ต้องคดีอาญาไม่สามารถบวชได้ครูจ้าบอกว่าเออครูบาเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอเออนี่ครูบาไม่แน่ใจแต่เช็คประวัติอาชญากรรมแล้วเนี่ยเบียร์สามารถบวชได้นะ ซึ่งณเวลานั้นถ้ากูไม่มีมโน มโนกรรมคือคุณธรรมจริยธรรมในใจกูไม่มี กูจะหลบบวชไม่มีใครสามารถจับกูได้ เพราะอะไรก็ไม่มีใครรู้จักกูใครจะรู้กูสามารถบวชได้ถึงเวลาพ้นล้มละลายกูก็ไปปลดได้เลยจบง่ายไหมง่ายกูบวชได้ตามความปรารถนาตามความพอใจของตนเองทำไมกูทำไม่ได้ในเวลานั้นเพราะเขาเอาบัตรประชาชนกูไปตรวจสอบแล้วมันไม่ขึ้นประวัติอะไร กูจึงบวชนาคแล้วเรียนรอรอซ้อมนาคและรอบวชได้เลยตามวันหลวงพ่อกำหนดคือหลังออกพรรษาในปีนั้น กูก็พูดให้ได้ฟังว่าผมล้มละลายครับผมไม่สามารถบวชได้มันค้างคาในใจผมยังเป็นหนี้สินอยู่แต่อีกสามปีเนี่ยผมจะพ้นจากล้มละลายหลังจากนั้นสามปีผมจะมาบวช แล้วท่านก็ให้คำเคารพครูครูบาครูครูบาโต้งเนี่ยท่านก็ให้ โอวาทธรรมกูข้อหนึ่งว่าเบียร์ เราเป็นหนี้เขาเราต้องใช้หนี้เขาถึงจะบริสุทธิ์ยุติธรรม เข้าใจว่าสิ่งที่เบียร์พูดเนี่ยคือ รอปลดล้มละลายเนี่ยมันก็ชอบโดยกฎหมายแต่มันไม่ชอบโดยธรรม กูฟังคำนั้นท่านกูตัดสินใจเลยว่านับจากวันนั้นกูต้องใช้หนี้เขาไม่รอให้พ้นคดีไปเฉยๆนั่นคือเจตจำนงแรกที่กูต้องหาเงินใช้หนี้เพื่อให้ตัวเองกลับมาบวชให้ได้ วันรุ่งกูก็เลยคุยกับครูจารย์โต้งว่า ครูบาครับ ผมจะขอกลับวันพรุ่งนี้เช้าเลยท่านก็เลยบอกว่าไปลาหลวงพ่อก่อนวัดป่าเนี่ยเวลาจะเดินจะเข้าจะออกเนี่ยบอกหลวงพ่อไว้ก่อนไม่ใช่จู่ๆหายไปเฉยๆแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะกลับมาบวชอีกมันจะเข้าหน้ากันไม่ติดนะครูบาอาจารย์ควรจะไปแก่การลาท่านก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นบิณฑบาตอาจารย์ก็ไปรับบาตรตามปกติอาจารย์ไม่ได้เป็นคนบิณฑบาตไม่ถึงไปรอรับอาหาร แล้วก็หลังฉันเดินเข้าไปกราบหลวงพ่ออินทวายก็ไปเล่าทั้งหมดให้ท่านฟังต่อหน้า อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายูง นั่งคุยกันหลวงพ่ออาจารย์แล้วก็อดีตรองผู้อำนวยอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลนายูงนั่งคุยกันเรื่องล้มละลาย ต่อหน้าหลวงพ่อเล่าให้ท่านฟังว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคุยกันอยู่เป็นชั่วโมง